หลังปีสองหกแล้วเนี่ย คนเดือนตุลาเป็นเพียงประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง เราไม่ได้มีสถานะและบทบาทในความเป็นคนเดือนตุลาอีกแล้วหลังจากการสิ้นสุดของสงครามคอมมิวนิสต์ยิ่งสงครามเย็นจบผมบอกคนเดือนตุลาจบ คนเดือนตุลาที่จะมีบทบาททางการเมืองก็เป็นเงื่อนไขของแต่ละบุคคล จะบอกว่าคนเดือนตุลาบุกยึดทำเนียบพร้อมกลุ่มเสื้อเหลืองคนเดือนตุลาไปประท้วง ผมว่าไม่ใช่ เขาทำตามชุดความคิดที่เขาเชื่อแต่ไม่ใช่ชุดความคิดของคนเดือนตุลา ผมเนี่ย เวลาใช้คนเดือนตุลาเนี่ยค่อนข้างระมัดระวัง นะครับเพราะว่า เข้าใจอยู่ว่าคนรุ่นหลังเนี่ย มีมุมมองมากพอสมควรแล้วก็หลากหลาย ทั้งต้องใช้คำว่าทั้งวิจารณ์ทั้งทั้งทั้งแง่บวกแง่ลบพอสมควร นะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าคนเดือนตุลาเนี่ยจบไปพร้อมกับการสิ้นสุดสงครามคอมมิวนิสต์ สงครามคอมมิวนิสต์ เกิดปีสองห้าสิงหาคมสองห้าศูนย์แปด ในไทย นะครับแต่ผมคิดว่า พอถึงสิบสี่ตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปิดโจทย์ใหญ่อีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันมีนัยยะในขณะที่เกิดการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในเมืองเนี่ยมันมีสงครามในชนบท โจทย์นี้ มันถูกนำไปต่อเชื่อมกัน นะครับโดยเงื่อนไขทางการเมืองที่ปฏิเสธไม่ได้ แล้วมันนำไปสู่การ สิ่งที่ผมเรียกว่าความกลัวทางการเมืองของปีกขวาไทย แล้วก็จบลงด้วยเหตุการณ์หกตุลา แต่พอถึงหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ย คนรุ่นผมที่ถูกเรียกว่าคนเดือนตุลาที่ถือกำเนิดจากสิบสี่ตุลาหนึ่งหก แล้วก็มีบทบาทสำคัญจนถึงหกตุลาหนึ่งเก้าหลังหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยคนรุ่นผมเหลือพื้นที่เดียวคือ เข้าสู่ฐานที่มั่นในชนบท เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ฐานที่มั่นในชนบทเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า เงื่อนไขคนเดือนตุลาเนี่ย ส่วนหนึ่งผูกพันกับ การต่อสู้ชุดใหญ่ในเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหกตุลา แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจเข้าสู่ฐานที่มั่นในชนบทเนี่ยมันก็ผูกพันอยู่กับเงื่อนไขของ สงคราม อีกชุดหนึ่งในสังคมไทยเพราะฉะนั้นพอสงครามคอมมิวนิสต์จบในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถ้าถามผมผมว่าคนคนเดือนตุลาจบแล้วนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขียนไว้หลายตอนในมติชนสุดสัปดาห์ นะครับเพื่อที่จะบอกคนรุ่นหลังว่า หลังปีสองหกแล้วเนี่ย คนเดือนตุลาเป็นเพียงประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง หลังสองห้าสองหกคนเดือนตุลาที่เคลื่อนไหว ไม่อยู่ในสถานะที่จะเรียกคนเดือนตุลาได้อีกต่อไป เพราะความผูกพันเดิมเนี่ยผมว่าจบ ผมว่าคนเดือนตุลาอย่างพวกผมเป็นเพียงคนในประวัติศาสตร์ นะครับอยากให้ประวัติศาสตร์เนี่ยนึกถึงเราในช่วงอย่างนั้น หลังจากปีสองหกเนี่ย ผมคิดว่าการออกจากฐานที่มั่นหรือภาษาที่เราใช้คือป่าแตกตั้งแต่หลังปีสองสามเนี่ย มันคือการกลับ คืนสู่ความเป็นตัวตนของคนแต่ละคน ใช้สำนวนง่ายๆ ใครชอบอุดมการณ์ชุดไหน ใครศรัทธาอุดมการณ์ชุดไหนนะครับ ใครคิดอย่างไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลพอสมควร แต่ในอดีตเนี่ยมันมีเงื่อนไขของการจัดตั้ง มีเงื่อนไขของชุดความคิดทางการเมืองของยุคสมัย หลังสงครามคอมมิวนิสต์ สองหก ที่จบในไทย นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเราดูในเวทีโลกเนี่ย สงครามคอมมิวนิสต์ก็เริ่มคลายตัวออกหมดทั่วโลก นะครับ พอพอถึงปีปลายปี สองห้าสามสอง เราเห็นสัญลักษณ์ใหญ่ด้วยการรวมชาติของเยอรมัน และการทุบกำแพงเบอร์ลิน ก็แปลบอกว่า สงครามเย็นจบทั่วโลกแล้วล่ะ พูดง่ายๆ คนเดือนตุลากำเนิดส่วนหนึ่งในบริบทของสงครามเย็น แล้วเกิดในบริบทภายในกับเงื่อนไขความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทย งั้นพอสงครามเย็นจบเงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงภายในจบเนี่ย ผมว่าคนเดือนตุลาหมดแล้วล่ะ แล้วไม่อยากให้คนรุ่นหลังรู้สึกว่านี่ก็คนเดือนตุลานั่นก็คนเดือนตุลา หลังปีสองหกเนี่ย คนเดือนตุลาที่จะมีบทบาททางการเมืองก็เป็นเงื่อนไขของแต่ละบุคคล หลังสงครามคอมมิวนิสต์เนี่ยคนรุ่นผมกลับสู่ความเป็นปัจเจกของแต่ละคน ผมว่านั่นเป็นจุดที่สำคัญอยากให้คนรุ่นหลังเห็นและมองพวกเราอย่างนั้นนะครับ เช่นงานวิชาการบางชิ้นชอบไปพูดเดือนตุลาคนเดือนตุลาทำโน่นทำนี่หลังปีสองหกผมว่าคำตอบของจริงไม่ใช่ เราไม่ได้มีสถานะและบทบาทในความเป็นคนเดือนตุลาอีกแล้ว หลังจากการสิ้นสุดของสงครามคอมมิวนิสต์ ยิ่งสงครามเย็นจบ ผมบอกคนเดือนตุลาจบ จะบอกว่าคนเดือนตุลาบุกยึดทำเนียบพร้อมกลุ่มเสื้อเหลืองคนเดือนตุลาไปประท้วง ผมว่าไม่ใช่ เขาทำตามชุดความคิดที่เขาเชื่อ แต่ไม่ใช่ชุดความคิดของคนเดือนตุลาที่ถือกำเนิดจาก สิบสี่ ตุลาแต่อย่างใด